โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมมีรอเรือได้ไงวะ One Punch Man The Strongest ลูกผู้ชายมัดเดียวจอดนะครับผมและแน่นอนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่1เดือนอะไรวะพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมก็วันที่1นะครับเขาจะมีการอัพตัวใหม่มานั่นก็คือบักจีนอสร่าง2นั่นเองนะครับผมมีร่าง2แค่จีนอสตัวเดียวไม่ใช่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะทัตสึมากิร่าง2วัคซีนแมนร่าง2แล้วมีใครอีกวะอีกหลายคนนะครับที่มันจะเป็นร่าง2นะครับโซนิกอย่างเงี้ยโซนิกนี่คือโหดมากเลยนะเท่าที่ผมไปดูคนต่างประเทศรีวิวมาคือแม่งโคตรแรงอะโอเคแล้วก็สำหรับผมนะครับคิดว่าจีนอสเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับแต่ผมก็จะมาเติมในงบแค่ 1,000 เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะแบบนิดๆก็ได้พันนิดๆนะครับผมจะมาดูว่าเราจะเกลือหรือเปล่าสำหรับจีนอสนะครับแต่วันนี้นะครับถ้าผมรหัสผมซุ่มไม่ได้หรือว่าซุ่มได้ก็ช่างเถอะนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมาเปิดให้น้องคนนึงด้วยนะครับผมก็น้องเขาส่งมาให้ผมเปิดไงไม่รู้ว่าจะเปิดให้น้องเขาได้หรือเปล่านะแต่ก็มาลองเปิด ID ตัวเองก่อนแล้วกันโอเคก็งบ 1,000 นะครับตอนนี้ผมมีตั๋วดำทั้งหมดเท่าไหร่วะ นี่22 ใบนะครับกับเพชร 1,200 นะครับเดี๋ยวเราไปจัดก่อนแล้วกันเพชร 1,200 นี่ซื้อได้กี่ใบนะครับมาดูกันโอ้โหได้5 ใบครับท่านผู้ชม โอเคเอามาก่อน5 ใบนะครับเหลือเพชร100 เดียวเองไอ้บ้ากามโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาซุ่มกันให้มันหมดก่อนแล้วกันในรอบแรกนะ27 ใบเนี่ยโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาให้มันมากมาย จีนอสเอ้ยเดี๋ยวนึงนะผมขอไปดูนี่ก่อน มีอวยพรราชาให้เราหรือเปล่านะเวบเอ้ย หน้านี้โอ้นี่เพิ่งผมเพิ่งเข้ามานะเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีด้วยนะเนี่ยโอ้โห ให้ตายเถอะงั้นเดี๋ยวผมขอทำให้ในบ้านทุกตัวมันยิ้มก่อนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมใครจะบ่นก็ช่างมันนะฮะหรือใครจะทำตามก็ต้องมีวิจารณญาณจักรยานในการขี่ด้วยนะครับผม
A few moments later.
แล้วผมเห็นบางคนนะครับบอกว่าเอ๊ะไหนว่าเลิกเล่นแล้วคือผมจำไม่ได้นะครับว่าผมพูดไปตอนไหนว่าผมเลิกเล่นนะคือผมแค่บอกว่าถ้า ID ผมยังขายไม่ออกนะครับผมก็ยังเล่นปกตินี่แหละแต่ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นบ่อยๆหรือว่ามาแบบจริงจังในอันดับนะครับแล้วก็ไม่ได้เติมเยอะแบบแต่ก่อนนะผมและอีกอย่างเลยก็คือผมไม่ได้ทำคลิปวันพันแมนเกมเดียวแล้วไงก็ลงคลิปเกมอื่นด้วยแล้วก็เจ้าวันพันแมนเนี่ยผมลงแค่แบบสัปดาห์ละคลิปก็พอนะหรือว่าสัปดาห์ไหนถ้ามีแบบมีตังผมพอมีตังเติมผมก็จะลงคลิปบ่อยแค่นั้นแหละหรือว่าถ้าคิดคอนเทนต์ออกนะครับก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็แบบมาหาว่าผมเลิกเล่นผมยังไม่ได้พูดเลยนะครับนอกเสียจากขาย ID ได้นะครับก็ใครที่สนใจก็มาซื้อได้นะครับผมแล้วแฟตเมื่อไรมึงจะยิ้มวะเฮ้ยโอ้แฟตเอ้ยแฟตเอ้ยยิ้ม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 สิโอ้แฟตยิ้มแล้วฮะท่านผู้ชมโอเค อันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมจงปรากฏใน ID BEST ฮะร่าง2นะร่าง1ไม่เอานะเอาร่าง2โอเค ไปเลยมนุษย์ดัดแปลงสุดโหดจีนอสร่างที่2 ขึ้นมาโอ้ยควรรอกำลังเสริมหรืออะไรหรืออะไรครับ
俺は
หรือจากเกลือแม็กไซฟาร่า
稲妻
โอ้โหทองทองหน่อยทองทอง ไปอันนี้คือเรียกว่าของฟรีนะอันนี้เรียกว่าเป็นตั๋วฟรีแล้วกันนะเฮ้ย มาอย่างไว ถ้าไม่อยากหักเราเนี่ยหักไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
สเน็ก เฮ้ยมีคนได้เมลสกัดด้วยมึงดวงดีจังวะเฮ้ย ดวงดีกูได้จีนอสอีกมั้งน่ะ เฮ้ย ถ้า SR มานี่คือโอกาสที่ SR จะออกที่ค่อนข้างยากนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ก็ถือว่าต้องเข้าเนื้อแล้ววะเฮ้ย คือมันต้องเข้าเนื้อแล้ววะไหนวะแพ็คไหนนะอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงเริ่มที่99นะท่านผู้ชมอ่ะซื้อมาขอ12ใบแค่นั้นแหละรู้เรื่องจงมาเข้าเนื้อไปก่อนดอกแรกครับผม99 What the fuck โอเคเราซื้อนี่เพิ่มได้นะครับเมื่อกี้เรามี7ใช่ไหมเอาไปอีก3อีก3โป๊ะ ผมก็จะสุ่มทีละเท่านี้แหละ <laughs> แม่งเสียเวลามากเลยโอเคมา ไม่ได้หวังอะไรนะไม่ได้หวังอะไรเลยอันเนี้ยไม่ได้หวังอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ได้หวังเลย ไม่ได้หวังเลยแล้วมันก็ไม่มาเลย <laughs> โอ้โหบูไฟเข้าเนื้อรอบที่2นะครับผมงบแค่ 1,000 นิดๆนะฮะ มา ไม่เอาเพชรคอตัวเยอะๆเยอะๆ10ใบบวกอะ เฮ้ยเกมมึงเหรอวะเนี่ยดูความมันดีคือแบบตังก็เสียยังจะต้องมานั่งลุ้นตรงนี้อีกแทนที่มึงจะแบบมีแต่ตั๋วอย่างเดียวก็ได้เว้ย แม่งเอ้ย งุดหงิดจริงๆเลยเชีย โอ้โห5ใบ เอาไม่ได้ด้วยซ้ำไปไอ้บ้าเอ้ยเพชรไม่พอโอเคเอาไว้ก่อนมามันเริ่มบานปลายมันเริ่มบานปลายนี่คือแบบกะมาแบบได้ไวๆแล้วเนี่ยโหยบ้าเอ้ยสำเร็จมา8ใบเท่านั้น โอเคตั้ง300บาทได้8ใบเจริญเจริญนะมา ประมวลผลเต็ม 100% มาเธอจีนอส จีนอสทองทองโอ้โหจงคำรามหอกหน่อไม้
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
สติงเก๋อ <laughs> เสื่องทองโอ้โห มันเหมือนล็อกไปแล้วอะถ้า SR ออกใช่ไหม SSR มันมักจะไม่ออกเว้ย แม่งเอ้ย เท่าไหร่แล้ววะท่านผู้ชมจำไม่ได้แล้ววะเฮ้ยแล้วมันไปเท่าไหร่แล้ววะ โอ้พอปะวะเนี่ยฮะจำไม่ได้ด้วยว่ามีเท่าไหร่พอหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอ่ะลองดู จะพอหรือไม่จะอ้าวหมดแล้วเหรอ มาฮะท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่คือเมื่อกี้มันเหลือนิดนึงนะครับมันไม่ใช่มันเหลือมันขาดนิดนึงมา เท่าไหร่ เอ้ย30ใบก็มาว่าเพื่อนเมื่อกี้เยอะสุดหรือเปล่าวะ โอ้โหเยอะสุดก็แย่แล้วลองท้ายว่าลองอันดับหนึ่งว่าแม่งก็แต่ก็ได้อยู่ครับผม มาก่อนเลย30ใบรอบนี้ก็ขอเป็น จีนอสแค่นั้นแหละกูขอแค่จีนอสมันยากตรงไหนวะเฮ้ยแอดมินฮะ GM ฮะวันพันแมนทองทองอ่ะโอ้โหมึงก็เฮ้ยเดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดูอันนี้ใครอย่าบอกนะ
竜王はいかなる相手でも決して手は抜
โอ้นึกว่าจีนัส นึกว่าจีนัสก็แย่แล้วจีนอสผมชอบจำชื่อผิดว่าไอจีนอสจีนัสเนี่ยไม่รู้ว่าในคลิปพูดผิดไปกี่ครั้งนะใครนับได้ก็คอมเมนต์แล้วกันมา สุดขั้นสุดยอด ย้ำเข้าไป ที่หน้าจีนอส จีนอสร่าง2เจ้ามันหล่อเท่เหลือเกิน จงมาสถิตอยู่ในไอดีข้า Come on man ไข่วะเนี่ยสิ่งที่ได้สิ่ง ที่ฉันต้องการไม่ใช่วิชาป้องกันตัวแต่เป็นพลังทำลายล้างนั่นไงล่ะเป็นปืนใหญ่มอดไม้แบบคันอื่นนะครับจีนอสร่างกากครับมีที่ทองไหม
俺は埼玉先生の弟子。
โอ้โห ฉันต้องการพลังมหาศาลในการบดขยี้ความชั่วร้าย
焼却。
What the fuck
俺は埼玉先生の弟子、
ไม่ใช่จีนอสอันนี้มึงเข้าใจผิดหรือเปล่าเกมเฮ้ยโอ้โหเกมแม่งเข้าใจผิดว่ะเฮ้ยรู้จะเป็นการอัญเชิญจีนอสร่าง2เพราะว่ามี2ตัวเฮ้ย
サイボーグのジェノス。
เชด มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงเอาจีนอสมาบูชายันเจ้าทั้ง2ตัว จงมาซะ ผมว่ารอบนี้แหละรู้สึกมั่นใจมากรู้สึกมั่นใจมาก รู้สึกมั่นใจเต็มร้อยโอ้โห กับเจ้าเราฮีโร่ เฮ้ยผมว่าไม่มาวะท่านผู้ชมมันมี SR ออกมาแล้วอะ ถ้า SR ออกมาแล้วมันก็ออกยากเว้ย
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのもの。
มา แม่งเอ้ยแม่งลอกกันนี่ว่าท่านผู้ชมฮะเอาจริงๆนี่คือตอนแรกเราหมดไปแล้วนะครับ1,000นะเสียงเป็นไรวะเนี่ย <coughs> โอเคตอนแรกเราหมดไปแล้วนะ1,000เฮ้ยแล้วตังค์กูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เติมได้ป่าวะเนี่ยแพ็คเนี้ยแพ็คนี้เติมได้หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะไม่น่าได้นะ โอ้ไม่น่าได้ก็แย่ก็ไม่ได้จริงๆนั่นแหละโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะโอเคตอนนี้ผมได้ทำการเติมแล้วแล้วก็มาดูว่าตัวเองเปิดไปทั้งหมด70ใบนะครับผมคิดว่ามันใกล้มาแล้วท่านผู้ชมนะคือมันจะออกตอนราวๆสัก80 90 100นี่แหละ โอเคมาลองดูดิอันนี้ผมจะซุ่มได้อะไรนะ ขอลองแหละ979 7K ยังแพงตีรวมๆแล้วตอนนี้ก็เติมไปทั้งหมด2บวกแล้วครับ2บวกแล้วมาเฮ้อ โอ้โห ไอ้ซ่าแม่งเอ้ย เจริญเลยโอ้เช็ดเคชิบหายแล้วท่านผู้ชม ได้25ใบวะ25ใบ ให้มา มาแล้วจีนอส อย่าให้พี่ต้องรอนานโอ้โหแกคิดว่าฉันไม่สังหารแกอะไรวะเนี่ยที่สังหารแกใครก็ไม่รู้
そんな殺気に気づかれたものか。
EI มาสีทองทอง ทองทองโอ้โหไปยังไวด็อกเตอร์เอ้ยไม่ใช่ด็อกเตอร์ จีนัส หุ่นสุดโหด หุ่นสุดโหดจะโผล่ไหม หากว่าทุกครั้งแล้วล่ะก็จงเชื่อฟังซะดีๆแทนที่จะซุ่มได้ตั๋วนะ ได้เพชร เจริญเจริญละอ๋อท่านผู้ชมผมว่าเราเริ่มแห้งแล้วตอนนี้แต่งบผมมันยังมีอยู่นะ เอาไงดูวะท่านผู้ชม เอาไงดูวะเฮ้ยตอนนี้เราสุ่มมาทั้งหมด90 ใบแล้วป่ะ90 ใบยังไม่ออกอ่ะก็คือการันตีรอบต่อไปคือการันตี SSR ตัวหนึ่งเว้ยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแค่นั้นได้เดี๋ยวผมขอต้องเพิ่มแล้วเอาจริงมันต้องเพิ่มแล้ว
A few moments later.
เอาจริงๆแพ็คนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เติมนะท่านผู้ชมแต่ผมก็จะเติมให้ดูแล้วกันมาเพราะว่าการสุ่มที่มันเป็น step สูงๆอ่ะมันชอบได้ของกากเว้ยแต่ว่าครั้งนี้แหละมึงจงมาของดีๆให้กูซะ ดูไป โชว์ไป100 กว่าใบ ครับจงเชื่อฟังผมละดีแล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ย มึงเอาเพชรมาหับมึงเหรอ โอ้โหแล้วคือแบบมันไม่ได้แล้ว มันซื้อไม่ได้แล้ว ไอ้สัสเลย เจแม่งเล่นผมแล้วท่านผู้ชม ชิบหายแล้วว่ะคือโคตรเกินไปอะบอกเลยนะ คือเกมแม่งโคตรเกินไปเลยบอกเลยแม่งเอ๋ยแล้วคือแทนที่จะได้ตั๋วสักประมาณสัก20 ใบบวกก็ได้นะแม่งเสือกเอาเพชรมาแล้วคือมันซื้อไม่ได้แล้วไงเอ้า <laughs> ไม่พอเลยวะเฮ้ยอ๋อไม่พอจริงดิเพื่อนโอเคงั้นเอาแพ็คนี้ ไปแล้วอีก300จัดไปรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบการันตี SSR นะครับผมมาดูว่าผมจะได้หรือเปล่าทำไมอวยพรราชาไม่ช่วยข้าเลยวะเฮ้ย อวยพรราชาไม่ช่วยข้าเลยอ่ะเพื่อนนี่ไงฉันในวันนี้เทียบกับเมื่อวานไม่ได้ มา ระเบิดปืนจักรกลมหาปลัยจีนอสร่างซอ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 ง เฮ้ย เอาละเอาละเอาละชื่อเราดูชื่อเราขึ้นนะผู้ชมจีนอสเอ้ยใช่ชื่อกูบอกวันเมื่อกี้เอ้า โอเคก็ถือว่าได้แล้วฮะท่านผู้ชมใน100 ใบนะครับ100 ใบที่ผมเติมไปก็ทั้งหมดเท่าไหร่วะครั้งแรก 1,000 ปะโอ้หือ เขาบอกเลยว่าหนักน่วงนะฮะแต่ก็ถามว่าได้ไวไหมก็ถือว่ามันก็ถือว่าได้ไวนะเอาจริงๆอ่ะสำหรับคนที่แบบเติมเยอะๆนะสำหรับคนที่เติมเยอะแต่ว่าสำหรับคนที่เติมแบบงบน้อยอย่างผมก็ถือว่าแม่งเกลือนะครับผม คือมันแพงเกินด็อกเตอร์จีนัทเอ้ยจีนอสไอ้ห่าเอ้ยจำผิดตลอดเลยโอเคของผมเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูใน ID ของน้องคนต่อไปนะครับว่าผมจะซุ่มเกลือแค่ไหนนะฮะไปเอาละแล้วก็มาอยู่กันในรหัสของน้องชื่อว่าจานปุนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอตั้งค่าความแหลกก่อน ให้มันให้แหลกหน่อย ก็ช่วงนี้อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะท่านผู้ชมอากาศก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนนะครับ แล้วก็ยังจะมีโควิดอีกอยู่บ้านก็ดีที่สุดแหละครับเหมือนผมเนี่ยผมอยู่บ้านทั้งวี่ทั้งวันเลยเว้ยโอเคก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะฮะเข้าไปที่กระเป๋าก่อนเลยนะครับน้องเขามีทั้งหมดนี่เลย180 ใบพอดีเป๊ะนะครับผมก็แน่นอนว่าการันตีนะครับแล้วก็ เราจะสุ่มให้น้องได้กี่ตัวนะครับเรามาดูกันโอเคมีอวยพรราชาเปล่าเมื่อกี้ถือว่าอวยพรราชาช่วยเราเปล่าวะเฮ้ยท่านผู้ชมถือว่าเมื่อกี้อวยพรราชาก็ถือว่าช่วยเรานะครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์เป็นตัวอื่นค่อนข้างมากเหมือนกันนะแต่ผมก็สุ่มได้จีนอสโอเคไปเลยทีเผลอหนึ่งทีก็มาดิครับก็มาดิครับสีทองทองโอ้โหถ้าออกเป็น SR มาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมไม่ได้ในรอบแรกชัวร์ๆผมบอกแล้วผมบอกแล้วโอเคสูตรย้ำเข้าไปที่หน้า ย้ำเข้าไปที่หน้า จีนอสส่งออกมาก่อน180ใบนะครับผมน้องเขาบอกว่าไงวะเดี๋ยวผมอ่านแป๊บน้องเขาบอกว่า ซุ่มครบ180ใบได้ก่อนการันตีครั้งปลดล็อก bestha มือทอง what the fuck
歯向かった者は必ず消すのが。
เปิดได้ก่อน 180ใบปลดล็อก bestha ทอง <laughs> bestha มือทองยังหาเลยโอเคเฉยมัวแต่ไปอ่านครับไม่ได้ดูว่าได้ตัวอะไรมา รอบที่30นะครับผมแต่แน่นอนว่า100ใบมันการันตีนะครับการโลของฉันไอ้หัวกันโลแข็งแม่งมาไว โอ้โหอย่างนี้โอกาส SSR ออกก็ไม่มีแล้วครับถ้าแบบ SR มาแล้วนะ ส่วนมากมันจะเป็น SSR 2ตัวซะมากกว่าอะไรอย่างนี้ผมเคยได้มากสุดก็ SR 3ตัวอะไรเงี้ยเฮ้ยจีนัส <laughs> จีนัสอีกแล้วแม่ง <laughs> พูดผิดตลอดไอจีนอส มึงจงมาสถิตใน ID ของน้องปุนเดี๋ยวนี้ไปกัน ประมวลผลเต็ม200ล้านเปอร์เซ็นต์โตจงมารอบนี้แล้วผมว่าเอามาทองทองชัวร์ๆเฮ้ยเอ้ยอย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A สินเน่ง
俺のような立派なヒーローを目指せ。
แมนดูอันนั้นมันลูฟี่เฮ้ยคือแบบเกมมึงจะต้องแบบเท่าไหร่อะต้อง100ใบขึ้นเหรอวะเฮ้ยทำจริงเฮ้ยนี่มึงล็อก IP หรือเปล่าเนี่ยฮะ ล็อก IP หรือเปล่าแบบรหัสที่แล้วซุ่มได้แล้วรหัสนี้จะซุ่มไม่ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ จะต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นจีนัส มาแล้วจีนัสอีกแล้ว
俺は埼玉先生の弟子、
ข้ามตัวเองมาพูดแต่จีนัสบ้าเอ้ยโอเคเราเอาจีนอสมาอัญเชิญร่างที่1แล้วนะครับผมมาดูขั้นต่อไปมันจะเป็นร่าง2ไว้น้องเชื่อพี่
サイボーグのジェ。
น้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้ดัดแปลงจีนอส Come on baby ไป แบบนุ่มนิ่ม จงออกมาซะ จงออกมาซะ ควรรอกำลังเสริมหรือ
俺は
แม่สายฟ้า
ヒーロー稲妻。
ไปข้ามไปใจเย็นสู้เสือ การวิวัฒนาการของมนุษย์ครั้งยิ่งใหญ่ ไอ้นี่มันจีนอสสมชื่อเอ้ย
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに。
เดี๋ยวนะ ทีจีนัทกูพูดว่าจีนอส what the fuck ไปทีเผลออีกหนึ่งรอบทีเผลอนะค้างอย่างนี้แสดงว่าเตรียมใจ เกลือใช่ไหมถ้าไม่มารอบนี้ผมว่ารอบต่อไปก็น่าจะมาแล้วอันนี้เอ้ยไม่ใช่90ใบเราตึงไป70ใบรอบต่อไปคือรอบที่80 80 90 100เนี่ยคือมันมีโอกาสมาเยอะเว้ย SSR ไม่เชื่อดู ไม่เชื่อท่านผู้ชมดู รอบนี้ถือไม่ได้ไงถือว่าไม่ได้ไง ถือว่าไม่ได้ชัวร์ๆผมว่านะ
俺のような。
สเน็กแมนอีกแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย เอาละจงออกมาก่อน180ใบให้น้องเขานะ จีนอสนะ ไป มา ไปมาไปมา รอบนี้ก็มีสิทธิ์สูง มีสิทธิ์สูงว่ามันจะมาโอ้ปีศาจแห่งเมืองวิวัฒนาการโอ้โหยังเกลือปะรอบนี้การันตีครับท่านผู้ชม ถึงเกมมันจะไม่บอกนะครับแต่เราก็รู้นะครับว่ามันคือการันตีและก็ไม่สนว่าแกเป็นใครก็ไม่สามารถหนีออกไปได้คำพูดใครวะไอ้คำว่าหนีออกไปได้เนี่ยไอ้คำว่าหนีเนี่ย ทำแม่งว่าแม่งจะเป็นไอ้นั่นวะ <laughs> ชิบหายแล้ว ใคร คือไอ้คำข้างหน้าผมแบบ คือไม่คุ้นไว้แต่ว่าไอ้คำว่าหนีเนี่ยหนีออกไปอะไรเนี่ยแม่งคุ้น ไอ้โซนิก โอ้โหเกิน โอ้โห แม่งเอ๋ย มาอีกตัวนึงโอ้โหให้ฉันแบกรับตำนานนี้ไว้ก็ไม่เลวนะ
俺は外からここに来たんだ。
เลวมึงอะมันเลวเลวมาก IGM เอ้ยไม่ใช่โอ้ยมาเหอะเพื่อนก่อน180ใบให้น้องเขาก็180ใบอะมีปะโผล่มาอีกตัวดิ แม่ ยากครับบอกเลยว่ายากถ้าไม่ได้ครบ100ใบหรือ180ใบก็คือแม่ง
いかなる相手でも
ได้ยากครับนะครับคือกว่าจะได้เล่นตัวไม่ไหม้ทีกว่าจะได้เล่นแบบไม่ใช่ตัวใหม่ดิกว่าจะได้เล่นตัวดำอีกทีก็น่าจะต้องรอ return มาอะไรเงี้ยนะต้องคนที่รอเก่งๆจริงอะสำหรับคนที่ไม่เติมนะต้องรอเก่งเว้ยแล้วก็ดองเก่ง
早速調査を始めます。
นะฮะสำหรับคนที่แบบดวงไม่ดีด้วยนะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะไอ้โง่จีนอส เป็นตัวกากๆมึงไม่ต้องเสนอหน้าออกมาให้กูเห็นก็180ใบนะ เอาเข้าไป <laughs> นี่กูประชดนะเนี่ยไม่ออกไปจริงนะพูดประชดก็แล้วพูดดีก็แล้วมันก็ยังไม่มาว่ะเฮ้ยฉันต้องการพลังมหาศาลเฮ้ย ท่านผู้ชมมาแล้ว
俺は埼玉先生の
มาแล้วจีนอส2ตัวอย่างนี้แสดงว่าตัวต่อไปมันต้องจีนอสร่าง2เพราะว่าจีนอสมาบูชายันแล้ว2ตัว มาแล้วโผล่แล้วจะโผล่แล้วโอ้ยสวัสดี
我々は数が増えすぎ。
ปีศาจตายมาเฮ้ยสีทอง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 อีกรอบนึง What the fuck
今日は歌手として
ไอ้นะกากว่าหรือว่าผมกดรัววะท่านผู้ชม
新曲の宣伝に来ただけなんで。
คือเรากดรัวไปหรือเปล่าวะ เรากดรัวไปหรือเปล่าวะเดี๋ยว เรากดรัวไปไว้ท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปวิ่งเล่นสักรอบนึงก่อน โอเคเราวิ่งเล่นครบแล้วนะครับหนึ่งรอบ ฮ่าจีนัสเอ้ยจีนอสไม่งไอ้พูดยังพูดผิดเลย เจ้า ออกมาให้ก็จะทีเผลอไปไงมีกระตุกมีค้างประมวลผลรอบที่80มา ที่ทองเฮ้ย ฉันในวันนั้นเป็นไงลูก จีนอส
螺旋
ระเบิดปืนจักรกลขั้นสุดยอดแบบมหาศาล
焼却砲避けては通れない。
of God of the Year of the Galaxy ก็มาดิครับ ผมบอกแล้วเป็นไง เป็นไง
ヒーローとやらを殲滅すれば。
<laughs> มันต้องใช้สูตรวิ่งวนก่อนหนึ่งรอบนะฮะ โอ้โห เอาจริงๆกูฟุกนะครับผม แล้วก็มันยิ่งใกล้ครบ100ใบเนี่ย โอกาสออกมันยิ่งเยอะเว้ย อันนี้ผมพูดเลย เกมมันล็อกโดยที่แบบยังไงอะ คือแม่งล็อกไม่เนียนหลายๆอย่างอะเกมเนี้ยผมพูดเลย แม่งล็อกไม่เนียนแล้วมันก็ทำเป็นเหมือนเรียนมาอะไรเงี้ย
俺は強者し。
โอเค แล้วก็เดี๋ยวมารับให้น้องเขาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราซุ่มไป180ใบพอดีเลย ก็น่าจะอัพขึ้น3ดาวได้ภายใน1วันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรับให้น้องเขาแป๊บหนึ่ง โอเค ได้มา40ใบนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องเขาก่อนนะครับ
俺は強者しか認めねえ。
ปลด ล็อกมือทองแล้วนะ <laughs> โถเนี่ยน้องเขาพูดว่าซุ่มครบ180ใบได้ก่อนการันตีปลดล็อก bestha มือทอง <laughs> ก็ไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่หรอกนะก็เดี๋ยวเราจากกันไปกันตรงนี้เลยรหัสน้องจานปุนเลยนะครับ ก็คือผมก็หมดไปเยอะนะรหัสผมก็หมดไปหลายบาทนะท่านผู้ชมก็ใครที่จะรอมัน return ดีกว่าเว้ยเอาจริงเอายุงร่าง2ดีกว่านะครับเพราะว่าครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นยุงร่าง2นะครับท่านผู้ชม ยุงร่าง2นี่คือแบบตีบอสได้คือเอาไปทำอะไรก็ได้หมดนะครับแต่ว่าไอจีนอสเนี่ยคือหนึ่งเลยแม่งเท่นะครับเท่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยมันแรง แต่ว่าแรงเฉพาะคนที่ปั้นโหดนะครับท่านผู้ชมต้องปั้นแรงจริงทุยต้องปั้นโหดจริงนะครับถึงจะโหด เอางี้ดีกว่าเรียกว่าต้องงบเยอะจริงถึงจะโหดครับแต่สำหรับผมก็ตอนแรกกะว่าจะมาซุ่มเล่นๆนะครับแต่ ก็บานปลายเหมือนกันนะครับโอเคไปแล้วท่านผู้ชมก็ขอบคุณน้องจานปุนด้วยนะครับที่ส่งมาให้ผมเปิดเป็น bestha มือทองเพราะเราปลดล็อกนะครับทั้งรหัสตัวเองนะครับที่ซุ่มได้ก่อน180ใบแล้วก็ทั้งรหัสน้องเขาที่ซุ่มได้ก่อน180ใบก็ปลดล็อกเป็น bestha มือทองนั่นเองโอเคใครได้ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าอาจจะเป็นครั้งนู้นครั้งนี้ครั้งนั้นนะครับผมโอเคไปละเจอกันฮัจโจกู้